จำเป็นต้องมีคนร้องครับเพราะว่ามันไม่สามารถจะไปเก็บหลักฐานด้วยตัวเองได้เนาะว่าแชทไลน์เหล่านี้มันเก็บมาอย่างเป็นธรรมหรือเปล่าครบถ้วนไหมอย่างไรต้องมีคนร้องให้ชัดเจนนะครับอันนี้ก็คือความจำเป็นที่เราจำเป็นต้องมีผู้นำฝ่ายค้านโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเรื่องของคณะกรรมการจริยธรรมก็ดีเรื่องของคณะกรรมการสรรหา ตำแหน่งต่างๆทางการเมืองนะครับถ้าไม่มีตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยมันก็เดินหน้าไม่ได้ แต่ว่าเรื่องนี้คงไม่ได้เป็นแค่กลไกเดียวที่จะสามารถทำให้เกิดการตรวจสอบเนาะคือแน่นอนตอนนี้เราเห็นหลักฐานที่ปรากฏในหน้าสื่อแต่สำคัญที่สุดคือต้องมีโอกาสชี้แจงแล้วก็มีโอกาสแสดงหลักฐานเพิ่มเติมจากทั้งผู้ร้องแล้วก็ผู้ที่ถูกร้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ แต่คิดว่าไม่น่าจะนานเกินไปนะครับตอนนี้เรารอแค่งานธุรการบางอย่างแล้วก็ธุรการกับทางกกต.ที่จะรับรองสถานะของหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็จะมีตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในเร็ววันนี้แน่นอนนะครับ
ของสสพรรคก้าวไกลคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีกรรมการจริยธรรมในสภา สภาสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
ครับก็ อันนี้ก็คือความจำเป็นที่เราจำเป็นต้องมีผู้นำฝ่ายค้านโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเรื่องของคณะกรรมการจริยธรรมก็ดีเรื่องของคณะกรรมการสรรหา ตำแหน่งต่างๆทางการเมืองนะครับถ้าไม่มีตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยมันก็เดินหน้าไม่ได้ แต่ว่าเรื่องนี้คงไม่ได้เป็นแค่กลไกเดียวที่จะสามารถทำให้เกิดการตรวจสอบเนาะคือแน่นอนตอนนี้เราเห็นหลักฐานที่ปรากฏในหน้าสื่อแต่สำคัญที่สุดคือต้องมีโอกาสชี้แจงแล้วก็มีโอกาสแสดงหลักฐานเพิ่มเติมจากทั้งผู้ร้องแล้วก็ผู้ที่ถูกร้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ แต่คิดว่าไม่น่าจะนานเกินไปนะครับตอนนี้เรารอแค่งานธุรการบางอย่างแล้วก็ธุรการกับทางกกต.ที่จะรับรองสถานะของหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็จะมีตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในเร็ววันนี้แน่นอนนะครับ
ได้มีการคุยกับทางพรรคก้าวไกลบ้างไหมครับว่าเคสแบบนี้มันออกมาแล้วเนี่ยเราจะต้องดำเนินการยังไงกันต่อครับในแง่มุมของสภาเองครับ
ยังไม่มีครับเพราะว่าถ้าเรื่องยังไม่ได้มาลองที่สภาแต่เรื่องไปลองที่แต่ละพรรคนะครับแต่ละพรรคเนี่ยมีคณะกรรมการจริยธรรมของตัวเองแล้วก็มีข้อบังคับของตัวเองที่เราคงจะไม่ไปก้าวล่วงได้แต่ถ้าเกิดการผู้ร้องเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะร้องทุกอย่างเลยนะครับจะร้องที่พรรคก็ได้ร้องที่สภาก็ได้แต่นั้นก็ต้องยอมรับจริงๆว่ากลไกทางสภายังไม่พร้อมนะครับ
ตัวสภาสามารถหยิบยกขึ้นมาพิจารณาเองได้ก่อนที่คงจะมีคนร้องหรือว่าต้องมีคนร้องมาก่อน
จำเป็นต้องมีคนร้องครับเพราะว่ามันไม่สามารถจะไปเก็บหลักฐานด้วยตัวเองได้เนาะว่าแชทไลน์เหล่านี้มันเก็บมาอย่างเป็นธรรมหรือเปล่าครบถ้วนไหมอย่างไรต้องมีคนร้องให้ชัดเจนนะครับ นะ
ครับ
ครับ